ปวดเข่าค่ะ พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มบวม
ค่ะ
พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ ผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อ๋อ
หันมาทานดีบูนกันนะครับ หายแน่นอนครับคือคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อ
จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยม
ค่ะ มันปวดแบบไหนคะ ปวดแบบลึกๆ
โอ้โหปวด
ปวดแบบ
ปวดแบบอยากจะทุบภูเขาจริงๆก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง ใจ ค่ะ
รู้สึกว่าเดินดีโยมเดินไม่ค่อยเสียวนะอาตมาก็ขอขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม
ก็อยากจะบอกต่อนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องกระดูกกระดูกทับเส้น
ค่ะ
และปวดร้าวชาลงขาปวดเกร็งก็เงินทองเราหาได้ตลอดชีวิตเนาะแต่ละสำหรับร่างกายเนี่ยเราต้องประคองเอาไว้ก่อนเนาะ
อืมค่ะ
แล้ววันนี้ป้าก็รู้สึกว่าภูมิใจนะคะที่ที่เจอก็อยากจะแนะนำบอกบุญต่อ อันนี้บอกต่อจริงๆค่ะ ขอแชร์ต่อจริงๆว่าดีจริงๆสุดยอดค่ะ
อืม ค่ะ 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 ทัศนี
คุ้มค่าค่ะได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนเหมือนเหมือนที่เราเคยแข็งแรงอะค่ะ
อืม อ๋อ เห็นพี่ทัศนีบอกว่านะคะ ก่อนที่จะมาพบผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ย ลูกๆได้เตรียมสตังค์เพื่อที่จะให้ผ่าแล้วนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะไปโรงพยาบาลนี้หมอนัดผ่าแล้วก็ผัดหมอมาว่าขออีกสามเดือนนะคะขออีกสี่เดือนนะคะขอลองทานยาดูก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ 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 แล้วถ้าถามความคุ้มค่าค่ะ มันคุ้มไหมคะ กับที่เราได้ดูแลสุขภาพณตรงนี้ค่ะ
คุ้มค่ะ
ค่ะ คุ้มเนาะ
คุ้มถึงแพงก็คุ้มค่ะคุ้มคุ้มมากมากเลย
ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะ หลังจากที่เราได้ตัดสินใจลองทานมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงค่ะจริงอย่างที่เขาพูดมากเลยค่ะ
จริงเลยนะอ๋อ ค่ะ
จริงหายเลยค่ะ
จริงอย่างที่เขาพูด เรียกได้ว่าเราเชื่อเลยว่าสิ่งที่เขาทุกคนเขาพูดไปคือความจริง
ค่ะ เชื่อเลยค่ะ ใช่ค่ะมั่นใจมากเลยค่ะพอยิ่งได้ทานแล้วยิ่งมั่นใจมากเลย
อืม อืม ค่ะ
โอ๊ย แต่ตอนเนี้ยนะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะอาให้คุณแม่ลองลุกแบบลุกแบบไม่ต้องไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โฮนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็นี่ไงก็ <chuckles> เออนี่มา แปด ปีแล้วล่ะคุณลูก
แปด ปีแล้วเนาะแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากอะค่ะ
เออ
อยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้าง
ใช่
นอกจากเข่ากุ๊บกั๊บแล้ว
มัน มันปวดชา แล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะ
อ๋อแสบร้อนด้วย
ของแม่
ค่ะคุณแม่คะ
เออแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ขึ้นมา ไอ้สลักเพชรอะ
อ๋อค่ะ
เออ นั่นแหละ แล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะ กลางคืนนี่ก็นอนหลับ
อืมค่ะ
ๆ ตื่น ๆ
คือมัน คะ
ไปที่โรงพยาบาล ไปคลินิกหมอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหมอไป สามสี่ รอบ
ค่ะคุณแม่
หมอก็บอกว่า "ลองผ่าดูไหม?"
อ๋อ ค่ะ
อา
แล้วคุณแม่ว่าไงคะ
ผ่า
ตอบคุณหมอว่าไงเอ่ย?
ก็เลยบอกว่า "เดี๋ยวก่อนนะคะคุณหมอ ให้หนู
ค่ะ
ให้หนูหากินยาอีกก่อน เพราะว่า
ค่ะ
ตอนเนี้ยหนูก็ไม่มีตังค์
ค่ะ
" ที่คุณหมอว่าผ่าน่ะเป็นเงิน
ค่ะ
สามสี่ หมื่น
ค่ะ
แล้วก็อันนี้แค่เข้าอุโมงค์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็พอเวลาจะไปผ่าจริง ๆ หลักแสน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เออ แต่ ป้าน่ะไม่มีเงินแม่ก็นอนทรมานมากนะ
ค่ะ
กลางคืนนี่ก็นอนหลับๆตื่นๆใช่
อืมค่ะ คือมันทรมาน มันเจ็บ มันแสบ มันร้อนเนาะ แล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลุกลำบากมาก
ก็ เนี่ยเวลา เวลาลุกเนี่ยลำบากมาก มีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างนี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะค่อยๆค่อยๆลุก เออ
ค่ะ ค่ะ
เออซองที่สามดีขึ้นเยอะเลยลุกง่ายเดินง่าย
ซอง ค่ะ ค่ะ
อ่า แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ
โอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้น
ใช่
เคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
อาให้คุณแม่ลองลุกแบบ ลุกแบบไม่ต้อง ไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โฮนี่นะคะ
ก็นี่ไงก็ <laughs> เออ
ผลลัพธ์สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ ปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะ
<coughs> ที่จริงก็ปวดหลายที่แต่แต่มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อ หัวเข่าเนาะ
อ่าตรง
ค่ะ
แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมา สาม ปีเนาะ
ครับ
ใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ทรมานมาก
แล้วเห็นบอกว่า เอ่อ เมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า
ค่ะ
จะเพิ่งผ่านะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สาม
ค่ะ
ซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สาม
เออมันรู้เออเออ
ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
ใช่ เออ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมีห้าซองนะ
ค่ะ ค่ะ
เออใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริง
พอ
ๆ ด้วย
พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองซองที่สามกำลังกินอยู่อ่า กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โฮ ผลลัพธ์สุดยอดมาก ๆ เลยเนาะ ก็เห็นว่าพี่อุทัยบอกว่าหลังจากที่ทานตัว เอ่อ ดีบูนไปแล้ว ดีบูนผงไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ขึ้นบันไดขึ้นตึก
อือฮึ
อืมเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเรา ลองลองขึ้นตึกเอ่อสูงสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอ้าวก็ก็ดีนี่
อือฮึ เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะ ข้นได้เห็นไหมคะ
ขึ้นได้สึบาย
ผลลัพธ์สุดยอดมากๆอ๋อค่ะ
เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได
ตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลย
เออสบายไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะโอ้
ไม่ปวด
ค่ะ
เจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ
อืม
คุ้มกว่าเนาะ
ครับดีใจมากที่มาเจอดีบูลเออคิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
ค่ะ อืม ค่ะ
เจอดีบูลเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะ